ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทิพย์ด้วยนะคะ ทิพย์ขอสวัสดีเช้าวันพุธค่ะทุกคน เช้านี้ทิพย์เอาบรรยากาศในแปลงเศรษฐกิจพอเพียงมาให้ทุกท่านได้ชมค่ะ บรรยากาศเช้าๆของช่วงนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อากาศหนาวๆเย็นๆ ณ ตรงนี้ที่ทิพย์ถ่ายก็จะเป็นหน้าแปลงเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมีต้นไม้ที่ร่มรื่นค่ะ มาดูกันว่าเช้านี้ทิพย์ทำอะไร ทิพย์รดน้ำนะคะเช้านี้ ทิพย์หนาวมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เช้านี้ทิพย์ตื่นตีห้าเพราะเมื่อคืนทิพย์ไปนอนเวรหอ ตีห้าทิพย์ก็ต้องไปดูเด็กทำความสะอาดโรงอาหาร ต่อด้วยทิพย์กลับมาดูหนังสือนิดหน่อย พอสว่างเห็นทาง ทิพย์ก็รีบเข้าสวนค่ะ อย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ตอนเช้าทิพย์ต้องรีบแข่งกับเวลา บางทีทำให้ทิพย์เกือบเข้าแถวไม่ทันค่ะทุกคน ทิพย์มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าสวนนะคะ ทิพย์รู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ ฟังเสียงนก เสียงธรรมชาติ ทิพย์รู้สึกเหมือนบรรยากาศที่บ้านทิพย์เลย ทิพย์ไม่ได้หาอะไรนะ ตอนนี้ทิพย์ตรวจดูว่าต้นไม้ตายอะไรยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเย็นเนาะ เมื่อเมื่อกี้เป็นเวลาเช้า ทิพย์ก็จะมารดน้ำเหมือนเดิมในช่วงเวลาเย็น วันนี้ทิพย์ไม่ได้ตัดแต่งต้นกล้วยนะคะ เพราะทิพย์ตัดไม่ทัน ถั่วพูของทิพย์ก็กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์นะคะ วันนี้ทิพย์พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ